บอกแน่น้อย สิได้ปล่อยหรือสิได้ปิ้งครับ โอ้ยนกให้กินหลายคักแท้เหลือบ่นี่ เอา ป๊าดลูกหวกมาหวกหยังเนาะอ๋อเนี่ยเนาะหวกกบหรือหวกเขียดอ๋อนี่ หลายคักหลายแน่ โอ้ย หายาเลย อืม แรงแห่งถอด เอาของไปทอดไปหาปลาของ มีไฟปันใดจะตอนเอา ไปสอน ปลาคอนมาหมก ใส่ คอ ตำตำเอามาหมกกิน มื้อนี้เขาไปหากินไปหาปลาคอน ปลาคอน ไปช่วยไปไปหาปลาคอนครับ เป็นยังไง โอ้เป็น กินเบิดแล้วว่าในหน้าแรงล่ะ นี่บวกน้อยๆนึง สิได้ปล่อยหรือสิได้ปิ้งค่อยเบิ่งครับ อืม เบิ่งทรงแล้วนกกินน่าจะเบิดแล้ว เบิ่งเป็นจั่งใดไปเบิ่งปลาปะ ลูกอ่อนอยู่เนี่ยเนาะ โอ้สิเป็นปลาอยู่ เอาเบิ่งผมปลาปะ อะไรขึ้นเด้ ว่อนดี ตกกินดีเด้เดี๋ยวจะสอนข้างบนก่อน ถ้ามีกุ้ง ได้เก็บกุ้ง อุ้ยมีอีกดิกูล่ะ กูล่ะ นี่จะลูกปลาสลิดเลยกูล่ะ
อืม
นี่แม่ละงามเอา เอาใส่เลย เอาใส่คุ เอาไปปล่อยไว้ที่ตัวน้อย
อืมอืมอืม สงสัยสิเป็นปลาน้อยเนาะ
อืม อืม นี่หอดแมงเอียง กระเต่าเด้
อืม
ครับ
อืม ติดลงเลย อืม เฮ้ยปลา อื้ออื้ออื้อ นกมันกินนะพ่อ
อืม
อืมเอามาทั้งสีฝอยโลดไปเอาไปปล่อยสิลงโลด อืม ตั้งใจที่ได้เอาไปปล่อยอะเนาะ
ส่วนหลายเป็นลูก อืมลูกปลาสลิด มันตะแปรงเหยียบอย่างเงี้ยดีกว่า
เออนี่ดิ นี่อีหลีนี่เด้ตัวปลา อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดิน อุ้ยอืม อุ้ยพ่อปลาปลา เราเหยียบปลา อืมได้ได้อยู่ ใจสิได้ปล่อยเนาะ ปล่อยให้ท้อง อืม ปลาเข็งไง
ที่สุดในบ่อ
ได้อีกแล้ว
ปลาเค็งน้าหน่อย
อืม ฮึฮึ ดิ้นดิ้น ได้บ่ ปลาหยัง
ปลาเค็งตัวน้อย
ได้บ่
นี่ก็ตัวน้อย
ได้บ่
ๆ
อืม บวกเดียวมันคอน ปลากินหมดแล้วมั้งโอ้ยบ่แม่นนกกินหมด
หยาบๆเลย
เอามือส่วนว่าบ่เห็น
นี่แต่ลูกมัน
ขาวๆอะลูกมันที่เหลือขี้กับเหี้ย ไหนไหน โอ้ปลาเข็งไง
ตัวนี้หน่อย
ช่วงเย็น
พอนิ้วก้อย
บ่เอาหวิง
จับมันบ่ได้ มันจะปลาเค็งหน่อยเค็งหน่อย
อืม
ฮะ
โอ้ได้อยู่
มันจะลูกปลาสลิด
ลูกน้อย
น้องมาเบิ่งครับ นี่จะขี่เงีย
อืม
สนเสเฮฮากันมา โอ้ยคุณจะได้ปิ้งมาฮะ
นก อืมมันได้ขี้ตูม
ไม่ได้ขี้ตม โอ้ยขี้ตมแม่
นี่ลงสาถ้าถึงมีปลาหน่อย
เดี๋ยวใส่คู่นี้เราจะมีปลา สิได้ปิ้งหรือสิได้ปล่อยเนาะนี่เนาะ ฮัลลุ่นเด้อย่าน คืออันที่สองมากกว่าเลยนะ อันนี้ดิ
หมกหอย
อันนี้มันมาได้สมองกล้องนะยังบ่ตุยเลย เบิ่งนี่ นี่เด้
อืม
รวมกันเบิ่ง โอ้ยเอาสิได้ปิ้งหรือสิได้ปล่อยเอาเอาเบิ่ง บ่คือดอกปิ้งมันกิ่วเพราะมันน้อยโพด
น้อยเนาะก็สิมีแต่กระดูก
อืม
โอ้ก้าง อืม
อืมตัวน้อยไหม
ปล่อยโลดฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเลือกว่าสิได้จากตัว สิได้ปิ้งหรือสิได้ปล่อย
อืมเอายกยก
สงสัยสิเป็นแนวหลังล่ะสงอ่ะ เอา
น้อยเนาะ
น้อยไหม
ถ้าอืมก็สิมีแต่ก้างเนาะ
อืม แบบนี้เฮาสิปิ้งหรือเฮาสิปล่อยดี เฮาปล่อยแล้วนะมันตัวน้อยว่ะ
อืม
เดี๋ยวเฮาไว้ยามใหญ่ก็พอกัน สรุปแล้ว สรุปแล้ว บ่ได้ปิ้งครับมิแต่ได้ปล่อยเอาโอเคบ่เป็นหยัง
ปล่อย
เดี๋ยวก็หากินไหม น้อยหลายเขาก็ปล่อยไปก่อน มันสิตุย
ปล่อย มาใส่ใส่หัวโคกเนาะโอ๊ยโอ๊ยออก
เอ้ยหากินหมานอยู่แต่บ่ได้ปิ้ง
ใส่กระคุ
เขาหากินนี่
อืมมันดำเนาะ
หากินแบบนี้ครับมีสองอย่างครับ หนึ่ง ปล่อยสองปิ้งปิ้ง เบิ่งเราว่าหน้าเขาท่าครับน้อยโพด เฮาสิเป็นอย่างที่สองได้ปิ้งหรือได้ปล่อย
ปล่อย
ได้ปล่อยครับ เดี๋ยวเจอกันตอน พวกเกะพวกเจ้าใหญ่เด้ออ่าโชคดี มื้อนี้สรุปแล้ว ได้ปล่อยครับบ่ได้ปิ้ง ค่อยเจอกันตอนเจ้าไง บายโชคดี มีชัยตัวโตทุกคนเอ้ยทุกตัว ใหญ่ทุกตัวเจอกันตอนใหญ่ครับ
อืม
ไป เรียบร้อยครับคลิปนี้ว่าได้ปิ้งครับได้ปล่อย อ่าพอเป็นอย่างนะ ได้มาเดียวแต่ว่าได้ปิ้ง